ผมก็ได้ฟังมาตลอดนะครับในส่วนของที่ผมต้องรับผิดชอบคือเรื่องของพลังงานนั้นเนี่ยขออนุญาตกลับเรียนว่าพอจะสรุปปัญหาที่ท่านสมาชิก ได้ เป็นห่วงใยอยู่ได้หลายเรื่องตรงนี้นะครับเรื่องแรกก็คงจะเป็นเรื่องของราคานะครับเรื่องที่สองก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างของกิจการและการให้บริการ เรื่องที่สามเป็นเรื่องของการกำกับดูแลของภาครัฐเรื่องที่สี่เป็นเรื่องการให้สิทธิภาคเอกชนที่ถูกต้องหรือไม่เป็นธรรมหรือไม่แล้วก็เรื่องที่ห้าเป็นเรื่องของการ ให้บริการที่ไม่ทั่วถึงแล้วก็เป็นเรื่องของพลังงานทางเลือก ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับว่า ในความเป็นจริงปัญหาเรื่องพลังงานของประเทศเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องของแค่การดำรงชีพหรือว่าธุรกิจ พลังงานมันจริงมันจริงแล้วมันเป็นเรื่องของความมั่นคงของประเทศของรัฐ รวมไปถึงปัจจุบันนี้เป็นเรื่อง ความมั่นคง ของการดำรงชีพด้วยแม้จะไม่ใช่ปัจจัยสี่แต่ก็เป็นเรื่องจำเป็นในชีวิตของประชาชน เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายด้านพลังงานหรือการให้มีพลังงานที่เพียงพอในราคาที่ถูกต้องเป็นธรรมและเหมาะสมเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญซึ่งรัฐบาลชุดนี้โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีและตัวผมเองซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยให้ความสำคัญและเป็นห่วงเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นในประเด็นเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของราคาพลังงานเนี่ยทางรัฐบาลก็จะให้ความสำคัญและเร่งแก้ไขโดยเร่งด่วนนะครับซึ่งในเรื่องการแก้ไขปัญหาเนี่ยมีสองส่วนส่วนแรกก็คงเป็นเรื่องของระยะสั้นที่ต้องแก้ไขในเรื่อง ทันทีและเร่งด่วนเท่าที่เราทำได้ภายใต้โครงสร้างปัจจุบัน แต่ว่าในระยะยาวคงจะต้องมาดูเรื่องโครงสร้างของ ราคาพลังงานเหล่านี้ซึ่งรวมทั้งพลังงานทางด้านนี้คือทั้งน้ำมันและไฟฟ้านะครับว่าจะปรับปรุงยังไงเพื่อให้เกิดโครงสร้างในระยะยาวที่สามารถทำให้เกิดการ การให้บีที่เพียงพอและก็ในราคาที่เป็นธรรมและเหมาะสมกับประชาชน นะครับในส่วนของโครงสร้างตรงนี้ครับเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่า มันจะมีทั้งโครงสร้างเรื่องของการผลิต รวมไปถึงโครงสร้างด้านของการกำหนดราคาที่มาของวัตถุดิบที่นำมาใช้ผลิตทั้งสองส่วนทั้งพลังงานไฟฟ้าและน้ำมันซึ่งตรงนี้คงจะต้องมาดูความเหมาะสมและให้สอดคล้องกับความเป็นจริงทั้งราคาและเรื่องของ การให้บริการในส่วนของปัญหาในเรื่องของการกำกับดูแลด้านพลังงานนี่ก็เช่นเดียวกันครับ ผมได้มีโอกาสได้ดูกฎหมายกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องหรือการได้ดำเนินการอยู่ในส่วนหลายส่วนวันนี้ก็คิดว่าคงจะต้องมาปรับปรุงแก้ไขนะครับเพื่อให้การกำกับดูแลในเรื่องของพลังงานเนี่ยดีขึ้นและที่สำคัญอีกประการหนึ่งครับก็คือเรื่องของ ที่ท่านเป็นห่วงเรื่องของการให้บริการที่ไม่ทั่วถึง ส่วนหนึ่งของการที่ให้บริการไม่ทั่วถึงผมเองก็เคยได้รับการร้องเรียนในฐานะที่เคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับแล้วก็เคยทำงานในรัฐบาล เพราะว่าโดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกล เพราะฉะนั้นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการผลิตไฟฟ้าที่เป็นปัญหามากในต่างจังหวัดเนี่ย เราจะเห็นว่าเราควรจะต้องส่งเสริมเรื่องพลังงานทางเลือกนะครับให้กับพี่น้องประชาชนมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นพลังงานทางด้านของโซล่าหรือเรื่องของพลังน้ำในพื้นที่ที่สามารถทำได้ ซึ่งส่วนนี้ความเป็นจริงแล้วเป็นส่วนหนึ่งของการผลิตไฟฟ้าอยู่แล้วในปัจจุบัน เพียงแต่ว่า อาจจะไม่ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนมากขึ้น ซึ่งรัฐบาลนี้ก็จะเข้าไปดูแลในส่วนนี้ ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกลเนี่ยสามารถมีพลังงานไฟฟ้าใช้ได้ทั่วถึงมากขึ้นนะครับ และที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่าเราจะพยายามมุ่งเน้นเรื่องของการใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยมากระตุ้นเศรษฐกิจในอีกหลายเรื่องนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการผลิตรถ พลังงานไฟฟ้า การส่งเสริมอุตสาหกรรม อี วี ของรถยนต์ แต่ว่าตรงนี้มันก็จะมีผลกระทบในเรื่องของการใช้พลังงานไฟฟ้า ในขณะที่ประหยัดน้ำมันแต่มันมากินไฟมากขึ้น ในส่วนนี้ก็คงจะต้องดูเรื่องการไฟฟ้าที่เป็นเขาเรียกว่าไฟฟ้าเสถียรนะครับ เพื่อที่จะให้การบริการในส่วนนี้การกำหนดไฟฟ้าที่ต้องมีการผลิตกันขึ้นมาเนี่ยให้มีความเพียงพอกับการต้องการของพี่น้องประชาชน แต่ประเด็นสำคัญที่สุดที่ผมขออนุญาตท่านประธานกราบเรียนสั้นๆตรงนี้คือว่า ให้ท่านสมาชิกมั่นใจได้ว่ารัฐบาลชุดนี้จะให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนมากกว่าการทำธุรกิจด้านพลังงาน เราจะทำให้พี่น้องประชาชนได้รับการบริการหรือการเข้าถึงพลังงานในราคาที่เป็นธรรมและเหมาะสมให้เร็วที่สุด และจะวางโครงสร้างของปัญหาของการกำหนดราคาต่างๆเหล่านี้ในระยะยาวให้เกิดเป็นมรรคผลกับพี่น้องประชาชนและกับประเทศ โดยเฉพาะเรื่องของความมั่นคงในด้านพลังงานของประเทศครับ